ตีกูไม่เบี้ยวหรอกในแอปเหี้ยนี่เขารู้จักเขาหมด
แต่กูไม่รู้จักมึง
ไม่แล้วคือมึงท้ากูด่าเนี่ยมึงบอกมึงได้ทุกราคากูบอก500เอาไม่เอา
เอาครับแต่มึงเอาเฟซมาเดี๋ยวคุยกันในเฟซนะ
เอาก็บัญชีกลางเอาก็บัญชีกลางแล้วเกี่ยวเหี้ยอะไรกันเกี่ยวเหี้ยอะไรเฟซกู
พ่อไงเหี้ยกูไม่ได้แบบปัญญาอ่อนแบบ
หวั่นเหรอมึงหวั่นเหรอหวั่นเหรอ
หวั่นเหี้ยอะไรกูขอเฟซมึงก่อนเนี่ย มึง
บัญชีกลางโต๊ะหนึ่งก็ได้นะเว้ย
มึงมีความผิดอะไรวะเนี่ย
เอาเองเอาไม่เอาแค่นั้นแหละ
เอาเฟซมึงมากูเอาพรุ่งนี้
โอ้สภาพ
ไม่เอาเฟซกูให้มันก็ได้เอาเฟซกูป่ะพ่อผม
ไม่เอาเฟซโต๊ะสามงานคนแบบ
ไม่แล้วคือจะเป็นอะไรกูต้องให้เฟซมึงท้ากูด่า
ไม่ก็แบบกลัวมึงเบี้ยวอะไรเงี้ย
อะไรกูไม่เบี้ยวเหรอไอ้โง่เขาทั้งรู้จักกูกันทั้งแอปรู้จักกูกันทั้งแอป
ไม่เบี้ยวมึงก็เอาเฟซมาดิ
เอาไม่เอาแค่นั้นแหละเอาก็โอนบัญชีกลาง
ปัญญาอ่อนไปเนี่ยกูขอเฟซ
หรือว่าได้แค่ท้าแต่ไม่เอาหรือว่าได้แค่ท้าแต่ไม่เอาหรือว่าได้แค่ท้าแต่ไม่เอา
ขอพี่บีก่อนนะที่แบบว่ามานั่งเดิมพันแล้วขอเฟซไอ้แค่คอมพิวเตอร์เดิมพัน
หรือว่าได้แค่ท้าแต่ไม่เอาหรือว่าได้แค่ท้าแต่ไม่เอา
ตั้งแต่ปีใหม่เดิมพันมากูไม่เคยเห็นแบบคนแบบมึงเลยด้วย
ใจใช่ปะ มึงก็เอาบัญชีกูมึงก็เอาเฟซไป
เออมึงเอาเออมึงเอา
เอามาละเอามาละ
โอเคครับ
เอาเปล่ามึงท้ากูด่าเอาไม่เอาไม่เอา
เอา
โอเคเดี๋ยวกูนั่นแหละ
อ่ะมึงโอนตังค์ให้โต๊ะหนึ่งนะ ด่ากี่โมง
ประมาณ8 โมง8 โมง
8 โมงใครจะตื่นเนี่ยตามมาด่ากับมึง
มึงตื่นตอนไหนอ่ะ
เดือนที่เท่าไหร่วันนี้8มึงด่าตอนทุ่มหนึ่งเวลาด่ายาว
อะไรนะ
ก็เริ่มทุ่มหนึ่งไงพรุ่งนี้
เฮียตอนกลางคืนแม่นอนแม่
หรือว่าไม่เอาหรืออะไร
หวั่นเฮียอะไรตอนกลางคืนแม่กูนอนไม่งั้นกูด่าแล้วเนี่ย
เอากูมีงานมีการ
ถ้ากูอยู่คนเดียวแล้วกูด่ามึงแล้วกูเปิดแบบกูตะโกนไมค์ดังด่ามึงกันเนี่ย
เอายังอ่ะเอายังอ่ะเอายังอ่ะด่าเลยล่ะด่าเลยล่ะด่าเลยล่ะ
ไม่ยังก็บอกว่าแม่นอนนี่แค่มึงรู้เรื่องปะเนี่ย
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า
เอางี้ดีกว่า
เฟซกับ
เอางี้ดีกว่ามึงกับกูแลกเฟซกันโต๊ะสาม
4 โมงไหมไม่ถามแค่นี้เลย4 โมงไหมเอาไม่เอาไม่เอาตอบ
เออเอามึงเอาเฟซมึงมาได้นะแบบ
ไม่แลกเฟซไม่หายตัดโอนตังให้โต๊ะหนึ่ง
เออ
เฟซมันก็อยู่ข้างล่างอ่ะ โอ้แล้วส่งสลิปนะ
ไปละไปละไปละ
เอ้า